This is Attanai's podcast.
อัตนัย เพราะคำตอบอยู่ในทุกความเป็นไปได้
สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับโบ It's so happy และนี่คือ Attanai Podcast เพราะคำตอบอยู่ในทุกความเป็นไปได้ คุณผู้ฟังคะ คุณผู้ฟังว่าคนที่อ่านหนังสือเก่ง กับคนที่จำเก่งเนี่ย ใครจะเรียนมีประสิทธิภาพมากกว่ากันคะ ถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปเนี่ย สมัยที่เรายังเป็นเด็กเรายังเรียนหนังสืออยู่ แน่นอนค่ะว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็จะบอกเราว่าอ่านหนังสือนะลูก อ่านหนังสือเยอะๆ อ่านเยอะๆเนี่ยมันจะทำให้เราเก่งแล้วก็จำได้ คะแนนสอบเราเนี่ยก็จะออกมาดี บ้านไหนเป็นบ้างคะ แต่ว่าคุณผู้ฟังรู้ไหมคะว่า อ่านหนังสือมากเท่าไหร่เนี่ยไม่เก่งเท่ากับจำได้มากขนาดไหนค่ะ เพราะว่าการอ่านหนังสือซ้ำๆหลายๆเที่ยวเนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยในการเตรียมตัวสอบเสมอไปค่ะคุณผู้ฟัง เพราะว่าเวลาที่เราสอบเนี่ยเราต้องจำข้อสอบเข้าไปเพื่อจะเขียนคำตอบในกระดาษใช่ไหมคะ แต่ว่าการอ่านหนังสือเนี่ยอาจจะไม่ได้มีประโยชน์ขนาดนั้นค่ะ ถ้าเกิดว่าคิดกันขำๆนะคะคุณผู้ฟัง ทำไมตอนนั้นน่ะเราถึงไม่จำคำตอบเข้าไปแล้วก็เขียนลงในกระดาษคำตอบแทนที่เราจะแบบต้องอ่านหนังสือเยอะๆ แล้วมันก็ทำให้เราเสียเวลาจริงไหมคะ เพราะว่าข้อสอบเองเนี่ยไม่ได้วัดว่าเราอ่านมากแค่ไหนค่ะ แต่วัดว่าเราเนี่ยสามารถที่จะดึงความรู้ที่อยู่ในหัวของเราเนี่ยออกมาเขียนได้ไหมต่างหากค่ะคุณผู้ฟังวันนี้นะคะโบจะชวนมาทำความรู้จักกับ Retrieval Practice ค่ะ ซึ่งมันเป็นวิธีการเรียนรู้รูปแบบหนึ่งค่ะ ที่จะช่วยให้คนเราเนี่ยสามารถดึงความรู้ออกมาใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ต้องบอกว่าทักษะการเรียนรู้นะคะ นอกจากเรื่องของสมาธิแล้ว ความเข้าใจแล้วนะคะ ความสามารถค่ะที่เราจะสามารถนำความรู้ที่เราได้เรียนไปนะคะ ที่มันเยอะแยะมากมายเนี่ยได้กลับมาใช้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกทักษะหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยค่ะถ้าเกิดว่าจะให้ยกตัวอย่างนะคะของการทำ Retrieval Practice นะคะแบบง่ายเลยแล้วก็ต้องบอกว่าไม่ยุ่งยากเลยนะคะคุณผู้ฟังสำหรับการเรียนเนี่ยโบแนะนำว่าให้เริ่มจากการพูดค่ะคือให้เราเนี่ยพูดทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจำได้ค่ะหลังจากที่เราเนี่ยเรียนรู้เรื่องนั้นไปแล้วค่ะยกตัวอย่างเช่นบางทีเราเรียนจบนะคะหรือว่าอ่านหนังสือไปหนึ่งบทแล้วเนี่ยก็ลองพูดมันออกมาค่ะคุณผู้ฟังเหมือนกับเป็นการพูดกับตัวเองทบทวนคนเดียวนะคะพูดในสิ่งที่เราจำได้ออกมาโดยที่คุณผู้ฟังเนี่ยไม่ต้องเปิดหนังสือดูเลยนะไม่ต้องดูบันทึกหรือว่าโน้ตที่เราจดไว้ด้วยนะคะอย่างเงี้ยค่ะมันเรียกว่าเราเป็นการที่จะพึ่งพาความจำของตัวเองล้วนๆเลยค่ะอันนี้ก็คือเป็นการพูดนั่นเองนะคะแล้วก็อย่างที่สองที่ทำได้ง่ายมากๆเลยก็คือการเขียนนั่นเองค่ะคุณผู้ฟังอาจจะเขียนทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจำได้นะคะที่เราได้เรียนไป เขียนในรูปแบบไหนก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเขียนเป็นแบบเรียกว่าอะไรนะ เรียงความยาวๆต่อมาเรื่อยๆก็ได้ หรือว่าบางคนถนัดทำเป็น mind mapping อ่า ก็เป็นการสรุปความคิดของเราแบบนั้นก็ทำได้เหมือนกัน หรือว่าอีกแบบนึงนะคะ ก็คือเขียนเป็นข้อๆ เขียนเป็น bullet ลงมานะคะ ก็เป็นการสรุปความรู้ของเราเหมือนกันนะคะ เพราะว่าจากผลการวิจัยค่ะ อันนี้เขาวิจัยในต่างประเทศนะคะ คุณผู้ฟัง โดยนักวิทยาศาสตร์นะคะ ที่เขามีความเชี่ยวชาญ เฉพาะด้านเลยก็คือในส่วนของเรื่องของสมองนั่นเองค่ะ เขาพบว่านักเรียนนะคะ ที่เรียนรู้ด้วยวิธีการนี้นะคะ จะมีผลคะแนนสอบที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ คุณผู้ฟังเพราะวิธีการเรียนรู้แบบ Retrieval Practice เนี่ยนะคะ เป็นวิธีการเรียนรู้ที่ค่อนข้างยากนิดนึงค่ะ เพราะมันเป็นการที่เราจำเป็นต้องเรียกว่าใช้พลังงานในการที่จะเค้นความรู้ออกมาจากสมองของเรานะคะ มากกว่าการที่เราแบบนั่งจดโน้ตแล้วก็มาอ่านโน้ตของตัวเองค่ะและเขาก็บอกอีกนะคะว่ายิ่งเราเนี่ยได้ใช้สมองมากเท่าไหร่ สมองมันก็จะยิ่งได้ฝึกฝนนะคะ และยิ่งเราพยายามที่จะคิดหาคำตอบหาความรู้นะคะ ออกมาเนี่ยมันก็จะทำให้สมองของเราเนี่ยได้เรียนรู้มากขึ้นนั่นเองค่ะ ความสามารถในการจดจำเนื้อหานะคะก็จะเพิ่มมากขึ้นเช่นกันค่ะคุณผู้ฟัง ซึ่งวิธีการเรียนรู้แบบนี้นะคะ มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถจำได้ในระยะยาว อ่า มันเป็นการทบทวนตัวเองไปเรื่อยๆ ทบทวนตัวเองไปในตัวนั่นเองค่ะ แล้วก็มันจะทำให้เราเนี่ยใช้ความจำใช้ความรู้ของเราเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะคุณผู้ฟัง ซึ่งต้องบอกว่าวิธีการเรียนรู้แบบนี้นะคะ มันมีประโยชน์มากๆเลย เพราะอย่างแรกเขาบอกเอาไว้ว่าวิธีการเรียนรู้ในแบบ Retrieval Practice เนี่ยนะคะ มันเป็นการป้องกันสภาวะความรู้ถดถอยค่ะ คือเราจะได้คิดแล้วก็ทบทวนตลอดเวลาเลย มันเหมือนกับสมองของเราเนี่ยได้รับการพัฒนาตลอดเวลานะคะ แล้วมันก็จะทำให้ความรู้ที่เราได้เรียนมาต่างๆนานาเนี่ยค่ะ ถูกเก็บไว้เป็นความทรงจำระยะยาวให้เรานั่นเองค่ะ และเมื่อไหร่ที่เราต้องการจะใช้มัน เราก็สามารถที่จะเค้นความรู้นั้นนะคะ ออกมาใช้ได้อย่างเหมาะสม แล้วก็มีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ การเรียนรู้แบบนี้นะคะทำให้เราประหยัดเวลาค่ะคุณผู้ฟังเพราะว่าการเรียนรู้แบบ Retrieval Practice เนี่ยนะคะ มันช่วยให้เราเนี่ยได้ทบทวนความรู้ได้อย่างรวดเร็ว และก็มีประสิทธิภาพมากกว่าการที่เราอ่านหนังสือนานๆเนาะ อย่างที่โบบอกไปตอนแรกอ่านหนังสือเยอะๆนะคะ มันก็อาจจะไม่ได้ช่วยให้เราเนี่ยมีความจำที่ดีสักเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็การเรียนรู้แบบนี้ค่ะคุณผู้ฟังประโยชน์ข้อสุดท้ายเลยก็คือทำได้ทุกที่ทุกเวลาเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นวิธีการทบทวนความรู้ที่ไม่ต้องใช้หนังสือคือใช้สมองของเราล้วนๆเลยนะคะ แล้วก็คือไม่ต้องไปนั่งค้นหาข้อมูลต่างๆจาก Google หรือว่าต้องใช้อินเทอร์เน็ตด้วย ซึ่งการเรียนรู้แบบนี้นะคะ ก็คือทำได้ทุกที่ทุกเวลาค่ะ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนเลย ไม่ว่าเราจะกำลังทำอะไรอยู่นะคะ ต้องบอกว่าในช่วงแรกๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะใช้วิธีนี้เนี่ย ก็คืออาจจะต้องมีความอดทนนิดนึงเนาะ เพราะว่ามันอาจจะเป็นวิธีการที่ค่อนข้างยากค่ะ แต่ว่าก็อย่าเพิ่งท้อไปแล้วกันนะคะ เพราะว่า การเรียนรู้เนี่ยยังไงมันก็ต้องอาศัยความพยายามนะคะ แล้วก็อาจจะมีเทคนิคแบบนี้ดีๆ แบบนี้ที่ถูกต้องนะคะ ก็เลยจะทำให้การเรียนของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าเกิดว่าใครเอาวิธีนี้ไปลองใช้นะคะ หรือว่าเอาไปแบ่งปันกับเพื่อนๆแล้วมันได้ผล หรือว่ามีประโยชน์ยังไง ก็อย่าลืมแบ่งปันนะคะ หรือว่าบอกต่อสิ่งดีๆเหล่านี้ไปสู่คนอื่นๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ Bo is so happy ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
This is Attanai's podcast.
อัตนัย เพราะคำตอบอยู่ในทุกความเป็นไปได้